เนี่ยเครือข่ายต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการประกันภัยนะครับ ก็จะมาให้ความรู้นะครับกับพวกเรา นะครับ ว่าการประกันภัยที่ได้พิจารณาคัดเลือกจังหวัดมุกดาหาร ให้เป็นจังหวัดนำร่องในการจัดกิจกรรมตามโครงการส่งเสริม การประกันภัยเชิงนำไปขยายผล นะครับ วันนี้พ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมโครงการส่วนใหญ่นะครับ ก็จะชาวจังหวัดมุกดาหารเนี่ยมีหลักประกันนะครับ เมื่อเราเกิดภัยซึ่งก็ไม่สามารถจะคาดการณ์ได้
และมีการทำประกันภัยเพิ่มขึ้น จังหวัดมุก ดีวสีนนท์ ดิฉันนางพรพยงบัวศรีผู้อำนวยการภาคสำนักงานคปภ.ภาค 5 มีสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2เข้าสู่
การแสดงอันตระการตาให้พวกเราได้รับชมนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณท่านประธานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้าน เรารู้สึกดีใจและภูมิใจทุกครั้งที่พวกเราได้ลงมานะ ความกรุณาจากทางหน่วยงานเครือข่ายพันธมิตรหลายหน่วยงานมากที่ทำให้งานในวันนี้เกิดขึ้นนะคะ เรา ถิ่นกำเนิดลำพญาตระการตาชายโขงเชื่อมโยงอินโดจีน ฟังจากคำขวัญประกันธรรมแล้วก็ธรรมชาติรวมอยู่ในที่เดียวกัน แล้วอีกประการหนึ่งก็คือ ประเทศลาว ก็ถือว่าท่านก็โชคดีอีกประการหนึ่งที่เศรษฐกิจการค้า
ยกมือก่อนครับใส่ไหม ใส่หมวกกันน็อกเนาะ โอเคครับตกลงครับและท่านที่ไม่ยกมือล่ะครับแต่ว่าไม่ใส่ก็คนที่รู้ปัญหาเนี่ยมาแก้ปัญหาเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายต้องร่วมด้วยช่วยกันแก้ปัญหาขับเคลื่อนของบ้านนี้เมืองนี้ของสังคมของเรามองไปจุดไหนก็มีปัญหาหมดแต่ไม่ต้องตกใจเป็นเรื่องปกติ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นครับ ผมเชื่อว่าท่านทำได้ แต่ผมอยากให้ท่านฝากไปหาคนข้างเคียงคนในรอบๆบ้านคนครอบครัวสังคมของเราของท่าน
กับ 65,000 คนที่วันนี้จะได้มีโอกาสมาได้รับความรู้เรื่องการประกันภัย 85,000 เท่านั้นเอง นั่นแปลว่า ประชาชนส่วนใหญ่ของในเรื่องของการออมและการบริหารความเสี่ยง ไม่มีเงินออมเลย ฟังตัวเลขแบบนี้แล้วดิฉันตกใจ ถามว่า
สำนักงานคปภ.ค่ะ ในส่วนของแบบสอบถามนะคะก็สามารถกรอกได้เดี๋ยวให้สำนักงานเจ้าหน้าที่เก็บเนาะค่ะนะคะ จะมีความใส่ใจอย่างไรนะคะ อุบัติเหตุ มันไม่เลือกที่เลือกเวลาที่จะ พูดถึงเรื่องอุบัติเหตุเกิดขึ้น
ซึ่งจังหวัดนี้ก็มีประชาชนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์เป็นจำนวนมาก เบี้ยประกันภัยของการประกันภัยรถจักรยานยนต์ที่ทำพรบเนี่ยปีหนึ่ง323 บาทเท่านั้นเองนะคะแต่ความคุ้มครองเนี่ยถ้าเกิดเหตุเกิดขึ้นเนี่ยค่ารักษาพยาบาลมีสูงสุดจนถึง 80,000 บาท เราก็ถ้าเสียชีวิตสูงสุดถึง 500,000 บาทนะคะนั้นแล้วเนี่ย323 บาท วันหนึ่งยังไม่ถึง 1 บาทเลย เราก็อยากเชิญชวนให้กับ ประชาชนทุกคนที่มีรถมอเตอร์ไซค์ได้ทำประกันภัยนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่อยากจะฝากเอาไว้มากๆเลยก็คือการประกันภัยอุบัติเหตุเบี้ยประกันภัยเนี่ย ก็ไม่กี่ร้อยบาทนะคะต่อปีนะคะสำหรับความคุ้มครองที่เป็นหลักแสนนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีประกันภัยสองส่วนนี้ก็จะบรรเทา โอกาสที่จะเกิดความสูญเสียทางการเงินในอนาคตถ้าหากเกิดมีอุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นยังไงวันนี้
เมื่อสักครู่ท่านรองผู้ว่าก็ได้หลังจากที่เรารณรงค์ในช่วงของ ปีใหม่สงกรานต์ที่ผ่านมางวดที่1เดือนพฤศจิกายน